สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ พี่หลีสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาปล่อยว่าวหลาใบนะคะ หลาใบตัวนี้เป็นของน้องเทนนะคะ ที่ให้เป็นของขวัญสำหรับพี่ลีนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ลีก็ได้มาจากงานแข่งว่าวที่สงขลาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ แล้วเราก็ได้พาไปปล่อยเล่นลมทะเลจากคลิปที่แล้วเราพาไปปล่อยลมทะเลกันแล้วนะคะ มันก็เอาไปติดที่ต้นสนนะคะ เนื่องจากสายที่ไปปล่อยที่ลมทะเลลมค่อนข้างแรงแล้วสายเชือกไนล่อนเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างยืดนะคะ ก็เลยไปติดตั้งแต่วางครั้งแรกเลยก็เลยไม่ได้วางต่อเนาะในคลิปที่แล้วค่ะยังไม่ดูก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ คลิปนี้เราก็เลยพามาเล่นอ่าลมบ้านเรานะคะ ลมทุ่งลมสวนเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้ไม่มีเด็กๆเลยค่ะ มาเล่นกันสองคนกับพี่ลีนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลมสวนแบบนี้ว่าวหลาใบของน้องเทน จะขึ้นดีหรือเปล่ามาดูกันนะคะ
เล่นมันลมเลย
โอ้ดูไม่ทันเลยขึ้นเร็วมากค่ะทุกคน ขึ้นดีมากค่ะ ขึ้นดีมากค่ะทุกคน โอ้
มันกินละหมอนตอนนี้
อืมตัวนี้กินลมอ่อนนะคะ ไปลมทะเลลมค่อนข้างแรงแล้วสายไนล่อนมันยืดด้วย โอ้ขึ้นดีมากค่ะ ขึ้นดีสุดๆค่ะ ขึ้นดีจริงๆน้องเทนเออน้องเทนดูคลิปนี้อยู่คอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขึ้นดีมากค่ะ ขอบคุณน้องเทนนะคะ ที่ให้ว่าวตัวนี้กับพี่ลีมานะคะ ได้เอามาเล่นแล้วก็เอามาทำแบบเนาะ แล้วมีโอกาสนะคะ มีโอกาสถ้ามีโอกาสแล้วลมยังดีอยู่ว่างๆเราก็จะมาทำตามสูตรของน้องเทนกันนะคะ ว่าจะขึ้นดีแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นลมก่อน ตรงนี้คือเล่นลมดีมากค่ะ นิ่งมากค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าไปแข่งพาราขึ้นสูงอาจจะใช้เชือกเอ็นเนาะ แต่อันนี้เป็นไนล่อนนะคะ ก็ถือว่าขึ้นดีนะคะทุกคน ว้ามีหลบลมด้วยพี่ มันล่อนนะพี่นี่นี่นี่มันหลบลมใช่ไหมพี่
ลมมาเริ่มน้ำเดี๋ยวเริ่มนวล
เอาหล่นน้ำไอ้ยาเชือกขาดทุกคน
เดี๋ยวไปย่ามันลมลม
มันหลบลมเข้าไปในป่าแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ว่าวลาใบของน้องเทนก็พี่ลีบอกว่า <laughs> น่าจะได้ติดกระดาษใหม่นะคะ เพราะว่า ลงน้ำไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวให้พี่ลีเอามานี่ดีกว่า เราไม่ต้องเดินไป ทุกคนเมื่อกี้พี่ลีก็ได้ปล่อยหลาใบหล่นลงน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวมาติดกระดาษใหม่กันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดกระดาษใหม่นะคะ ดิฉันจะเอาเป็นตัวสีเหลือง พี่ตัวสีเหลืองตุด ตูดสีเหลืองก็ได้นะ เอาสีเหลืองทั้งตัวเลยนะพี่นะตัวนี้ นะ เดี๋ยวเราจะมาติดตัวนี้เป็นสีเหลืองกันนะคะว่าวหลาใบของน้องเทนนะคะ ได้หล่นร่วงลงไปในน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ว่าวหลาใบของเราก็ไม่มีแล้วนะคะ หลาใบของเราเราให้อ่าลูกให้เด็กๆเอาไปเล่นกันแล้วนะคะ ก็ไม่มีแล้วก็เหลือตัวของน้องเทนตัวเดียวนะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆว่างๆนะคะ เราจะ อ่าเอาว่าวหลาใบตัวนี้นะคะ มาทำแบบเลียนแบบตัวของน้องเทนกันนะคะ ว่าของพี่หลีทำจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคน กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปล่อยอีกสักทีนะ เดี๋ยวจะลงทีเดียวเลยคลิปนี้